สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เสนอรถก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีรถก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็แบบก็คล้ายๆกับคันที่แล้วนะครับ เหมือนกันเป๊ะก็ว่าได้แต่รถคนละคันนะครับ <laughs> พ่วงข้างขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้นะครับก็ขนาดตัวนี้ก็1.50 เมตรคูณ85นะครับหม้อเบอร์ 18 นิ้วนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ดูหลุมหม้อก่อนนะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟเหมือนเดิมนะครับนี่พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ <laughs> ปลอดสารนะครับหม้อปลอดสารตะกั่วนะครับ ข้างในเราก็ยืนขายได้ปกตินะครับเนี่ยประมาณนี้ ยืนขายได้นะครับ เป็นไงครับนี่ถั่วงอกอยู่ฝั่งนี้ซ้ายมือถนัดพอดีนะครับ ไม่เกี่ยวกับถนัดซ้ายหรือขวานะครับ พูดถึงนะมันล้วงเอาได้สบายอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ยืนขาย วันนี้จะเป็นพ่อค้าให้ดูประมาณนั้น แต่ <laughs> มาแต่หม้อเปล่าๆนะครับ ก็อันนี้ที่ใส่ถั่วงอกหยิบมาใส่ตรงนี้พร้อมด้วยห้องเก็บของข้างล่างนะครับ เป็นที่เติมอย่างดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถั่วงอกชั้นวางเครื่องปรุงเวลา เจ้านี้เขาจะปรุงข้างท้ายนะครับ เวลาลวกเสร็จปุ๊บก็เสิร์ฟให้ลูกค้าฝั่งนี้ก็นี่เครื่องปรุงก็เป็นล็อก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 แบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ข้างบนก็จะเป็นห้องเก็บของเป็นชั้นนะครับ เป็นชั้นเก็บของเหมือนปกติเลยนะครับ ชั้นตัว L นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝั่งท้ายที่วางถั่วงอกที่วางถังแก๊สนะครับ อันนี้เป็นชั้นวาง เติมเครื่องปรุงนะครับลืมไปปลดล็อกอัตโนมัติ <laughs> อัตโนมือนะครับ ต้องปลดด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเอาถังแก๊สออกก็ประมาณนี้นะครับ ออกได้เลย วันนี้เอาถังเล็กมาให้ดูนะครับ พร้อมด้วยเบอร์โทรเช่นเคยนะครับ <laughs> ก็สนใจยังไงก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับเอาลงได้แบบนี้นะครับผม ก็ส่วนด้านท้ายมีกันสาดให้หนึ่งข้างเหมือนเช่นเคยนะครับนี่ดึงออกมาแบบนี้นะครับนี่ โอเคไหมครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ขอยกมือหน่อยแข็งแรงแน่นอนนะครับ แข็งแรง <laughs> ก็ชุดล้อแม็กแล้วก็โช้ค 4 ตัว 5 ตัวอยู่ฝั่งโน้นด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือน เป็นรถก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> แล้วทางนี้ก็เป็นที่วางน้ำซุปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ออกได้นะครับ นี่ประมาณนี้ที่เติมนี่ประมาณนี้อยู่ช่องดูไฟนะครับ ก็มีให้ครบชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็ที่ปรับไฟอยู่นี้นะครับอันนี้ก็ กันล็อกไม่ให้มันร่วงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นที่วางกระติกน้ำนะครับ ลูกค้าหรือว่าพ่อค้าจะกินเองก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นสำรองให้ดู <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เข้ามาอยู่ข้างในให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม ก็คันนี้นะครับสตาร์ท 13,900 เหมือนกันนะครับ ต่อเติมนิดหน่อยนะครับ ก็คันนี้ก็ จบอยู่ที่น่าจะ 16,900 บาทนะครับ คันนี้นะครับโช้ค5ตัวตัวที่ 5 อยู่ฝั่งพ่ออยู่ฝั่งช่างฝั่งนี้นะครับ ข้างมอเตอร์ไซค์นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็แข็งแรงแน่นอนนะครับ ไว้ใจได้นะครับ ช่างต้นบางโฉลงนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ